ที่โชว์อยู่ตอนนี้คือเพจผู้แปลนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็สามารถเข้าไปอ่านในของเพจผู้แปลจะได้อ่านก่อนใครได้นะครับ ก็ชื่อกับลิงก์ที่ผมนำมาอ่านจะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ สามารถไปกดดูได้เลยนะครับ ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเวลาไปมากกว่านี้ รับชมคลิปให้สนุกครับ ดันเจียนมันเป็นเขาวงกตที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน มันเรียกว่าแฟนตาซีน เพื่อนสมัยเด็กมันเป็นมิตรภาพที่ครอบคลุมตั้งแต่วัยเยาว์ความสัมพันธ์ในวัยเด็กระหว่างเด็กชายเด็กหญิงในแง่หนึ่งมันเป็นจินตนาการ ในดันเจียนใต้ดินแห่งหนึ่ง เอาละเกือบถึงแล้วแวนนักดาบอายุ 17 ปี เพื่อเป้าหมายบางอย่างชายหนุ่มคนนี้ได้ประจนภัยเข้าไปในส่วนลึกของดันเจียน เจ้าผ่านได้ ข้างในส่วนลึกที่สุดคือ ราชาแห่งดันเจียน ราชาของเรากำลังรอ ห้องของราชามังกร เจ้าเป็นมนุษย์นี่ ราชามังกรดำออกซิเดียน อึกข้าขอเสนอความยินดีกับเจ้าที่ได้มาไกลขนาดนี้ ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าเอง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเจ้าจริงๆน่ะเหนือออกเป็นถังเลย นั่นไง โอ้อย่าพูดแบบนั้นสิ ดันเจียงที่ข้างนอกมันร้อนมากเลย เธอก็รู้นี่ ช่วยใช้ปีกของเธอทำให้ฉันเย็นหน่อยจะได้ไหม ก็ได้ รู้สึกดีมากเลยล่ะ ตอนนี้ข้าไม่อยากจะกลับไปเป็นมนุษย์อีกแล้ว ทำไมเธอถึงอยู่รูปร่างมังกรของเธอล่ะ แล้วคำพูดนั่นมันเป็นยังไงกันหรอ เป็นบทละครหรอ อึกนั่นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้ว ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เธอสักหน่อยนะงั้นก็ได้ ฉันจะเปลี่ยนร่างกลับแล้วเธอไม่สนุกเลยอ่ะ รู้ไหมอ่ะ เปลี่ยนร่าง ไง เวล โย ลิกา แม่ฉันฝากของมาให้นะอ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ผักอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าฉันบอกนายไปแล้วว่าฉันกินได้แค่เนื้อ แต่มาจากคุณป้ายังไงฉันก็ต้องกินมัน นี่ โอเค เธอต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่นะ เต่าที่บ้านของฉันยังรู้จักกินผักเลย ฉันเป็นมังกรนะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะ ฉันมีคาโนบีม อยากจะดื่มไหม ดื่มสิ รบกวนด้วย ราชาดันเจียนใต้ดิน ราชามังกรดำที่แข็งแกร่งที่สุด ริวกะ ออกซิเดียน ข้างนอกเนี่ยร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มันน่าร้อนแล้วไง ชายหนุ่มคนนี้ คนเดียวที่สามารถเอาชนะดันเจียนนี้ได้ เวล สองคนนี้คือเพื่อนสมัยเด็ก ตอนที่ฉันมาที่นี่ลูกน้องของเธอทำร้ายฉันตลอดเลยนะหรอ ช่วยทำอะไรสักอย่างจะได้ไหมอะอะไรกัน พวกเรายากเกินไปสำหรับนายหรอ ไม่ มันก็แค่ทุกครั้งที่ฉันมาเยี่ยมเธอฉันต้องซ้อมพวกเขาทุกๆครั้งเลยอ่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกสงสารพวกเขานะ เอาจริงดิ เป็นเพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาในฐานะ monster dungeon ใต้ดินน่ะนะ อ๋อ ฉันบอกแล้วว่าเขาเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้เวลคุงเป็นเพื่อนของราชา มันไม่หยาบคายหรอที่ทำร้ายเขานะ แต่ช่วยไม่ได้นี่เพราะแค่ทำเท่านั้น งานของเรา เราต้องปกป้องทุกคนที่เข้ามาใน dungeon นี้ แต่เราล้มเหลวในการปกป้องเขา มิโอซังจริงจังใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเบาเสียงลงหน่อยสิ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเขาจะได้ยินนะ สัตว์ประหลาดที่เวลเอาชนะได้ สองคนนั้นรู้จักกันมาตั้ง10 ปีแล้วใช่ไหมเนาะ บ้านของเวลคุงอยู่ไกลมาก พวกเขาจะได้เจอกันแค่เดือนละครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนสมัยเด็กเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หนุ่มสาวใช่ สมกับเป็นเด็กมากเลย เป็นรักที่บริสุทธิ์ ฉันก็มีช่วงเวลาแบบนั้นในอดีตนะโกหก เอาละถึงเวลาที่ฉันต้องกลับแล้วล่ะหวาจะกลับบ้านแล้วเหรอ ไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ฉันเตรียมเกมกลับชาติมาเกิดเอาไว้แล้วสำหรับพวกเราที่จะเล่นเลยนะ ขอบคุณสำหรับคาโอบิวนะ ก็เพราะว่าวันนี้ฉันมีหลายอย่างที่ต้องทำนะ ต้องอยู่ต่อสิ แล้วค้างคืนที่นี่เลย การชิงของพวกเขาน่าทึ่งมาก เข้าใจแล้ว งั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้อะนะ เดือนหน้าอีกแล้วเหรอเนี่ย เรียวกะ งั้นเอางี้ เราจะเล่นด้วยกันวันพรุ่งนี้ เล่นกับชาติมาเกิดกันนะฮึพรุ่งนี้ทำไมอ่ะ อ๋อ โทษทีฉันยังไม่ได้บอกเธอเลย มีเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆดันเจี้ยนนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันจะไปเข้าร่วมกิลด์นักผจญภัยที่นั่นน่ะ จากวันนี้ฉันจะอยู่ที่นั่นน่ะเทาชนิดกลมๆ ทางเข้าดันเจี้ยน จริงเหรอ มันใกล้จริงๆ การเป็นนักผจญภัยเป็นความฝันของฉันมาโดยตลอดดังนั้น ฉันกำลังสงสัยว่าฉันสามารถมาที่นี่ได้ตลอด โอ้นั่นหมายความว่าเขาสามารถมาเยี่ยมได้ทุกวัน นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องโดนอัดและทำทุกวันหรอกเหรอนั่นนะ เวลคง นายอยากจะมาหาฉันทุกวันใช่ไหมล่ะ นายถึงย้ายมาอยู่ใกล้ๆฉันนะ นายคงจะเหงาใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีฉันนะ นายไม่มีเพื่อนหรอ ราชาของฉันเป็นซิลลิกมากๆเลย ใช่เลยจริงๆนะ งั้นก็ช่วยไม่ได้ อย่ามาที่นี่เมื่อไหร่ก็มาได้เลยนะ เราเจอกันพรุ่งนี้นะริวกะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ เจอกันพรุ่งนี้สินะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนสมัยเด็กที่แปลกประหลาด เวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกัน โคตรน่ารัก ตอนนี้เราต้องกลับไปประจำตำแหน่งของเรา พรุ่งนี้พวกเรามีงานหนักที่ต้องทำ เราจะต้องสนับสนุนเพื่อนสมัยเด็กของสองคนนั้น แต่ผลก็คือเราโดนอัดเละแน่ เราต้องทนกับบาดแผลทางกาย มิโนทอร์ซังก็ช่วยอะไรไม่ได้ ยังไงเขาก็เป็นแค่มิโนทอร์อยู่แล้ว ฉันอยากจะบดขยี้เธอจริงๆ ให้ตายเถอะ บางส่วนในดันเจี้ยน กระดานผู้บริหาร เอาละรายงานมา เมื่อวานนี้มีนักผจญภัย37 คนบุกเข้ามาในดันเจี้ยนชั้นที่ 7 และชั้นที่ 8 พวกมันเป็นพวก rank C เราฟื้นฟูมานาจากพวกมันได้นิดหน่อย ถึงจะเป็นพวกกากแต่ก็ถือว่ามาไกลมาก บางทีคงได้เวลาเปลี่ยนกับดักแล้วสินะ ทำไมไม่ให้หน่วยที่ 1จัดการซะล่ะ แล้วดูว่าจะมีอะไรที่ช่วยได้บ้างไหม ท่านราชินีมังกร ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ท่านราชินีมังกรท่านราชินีมังกรเหมอท่านไม่ได้ฟังเลยนี่ ท่านเอาแต่มองนาฬิกา ใช่แต่มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจว่าทำไม มันเป็นเวลาที่เวลจะมาหานี่อ่ะผ่อนคลายหน่อยสิท่าน ถ้ามีนักผจญภัยผ่านมาแล้วก็จะมีการประกาศบอกเราเองนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันกำลังรอเขาหรืออะไรหรอกนะ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวท่านก็ได้เจอเขาแล้วทุกวันแล้วนี่นะ แล้วทำไมไม่พยายามทำให้มันก้าวหน้าสักหน่อยล่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่แบบนั้นยังไงล่ะ เวลน่ะก็แบบว่าเมื่อ10 ปีก่อน ฉันเดินทางกับครอบครัวตอนที่เจอพายุและติดแหงกอยู่คนเดียว ฉันไม่สามารถบินไปไหนได้เพราะอาการบาดเจ็บ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ท่านพ่อ ท่านแม่ เธอเป็นอะไรไหม เวลช่วยฉันเอาไว้ เราเลยกลายเป็นเพื่อนกัน เราสนุกกับการเล่นด้วยกันทุกๆวัน แต่ตอนกลางคืนฉันจะคิดถึงบ้านและร้องไห้ เวลออกจากหมู่บ้านไปคนเดียวเพื่อช่วยฉันตามหาบ้านหลายวันหลายสัปดาห์ผ่านไป การเดินทางที่แสนจะลำบาก เป็นผู้ชายที่ทำให้ฉันประหลาดใจและเขาก็เรียกฉันว่าริกะ <laughs> ฉันดีใจที่ได้เจอกับครอบครัวของเธอนะ ขอบคุณนะเวล เราคงต้องแยกทางกันตรงนี้แล้วล่ะ ฉันไม่อยากจะให้แม่เป็นห่วงนะ แต่เอาไว้คราวหน้าฉันจะมาบ้านของริกาเองนะ แล้วเราจะไปเล่นด้วยกัน ว้าว เลิศค่ะ ตั้งแต่นั้นมาลูกน้องเธอนี่แข็งแกร่งจริงๆ ดูนายสิโดนซ้อมซะเละเลย ฉันกลายเป็นหัวหน้าดันเจียนและเวลก็แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่เขาจะได้มาหาฉัน ตอนนี้ฉันชินกับเรื่องแบบนี้แล้ว ตอนนี้ฉันจำได้แล้วว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาฉันน่ะ เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ เราแค่เป็นเพื่อนสมัยเด็กแต่ไม่มีอะไรจะบอกหรอกนะ นั่นสินะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสิ ตอนนี้ฉันอิ่มเอมสุดๆเลยล่ะ โอ้ มันเจ๋งเกินไปสำหรับเด็ก9 ขวบสินะ ใครจะไปตกหลุมรักเขากัน ฟังฉันบ้าสิไฟ แปลงร่างแค่ส่วนนั้นมันน่ากลัวนะท่านราชินีมังกร ท่านอย่าให้เวลได้เห็นใบหน้าแบบนั้นเลยนะ พวกแก ติ๊งตอง มีนักผจญภัยกลุ่มใหม่ได้เข้ามายังดันเจียนภายในแล้วครับ มันกลับมาแล้วล่ะ วันนี้มีกี่คนนะ 20 คนนะ ดันเจียน เมืองชนิดกลม ดันเจียนขนาดใหญ่ที่มีชั้นทั้งหมด 100 ชั้น และมอนสเตอร์กับดักทั่วไปมากมาย จำนวนอันตรายภายในนั้นไม่อาจยังรู้ได้ แต่นักผจญภัยทุกวันมาแสวงหาชื่อเสียงและความมั่งคั่ง จนถึงตอนนี้นักผจญภัยที่มีความสามารถได้มาถึงแค่ชั้นแค่ 45 บันทึกอย่างเป็นทางการของกิลด์ ท่านไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้ มันง่ายมากที่จะบอกได้ว่าเมื่อไหร่เวลจะมา มีดันเจียนกลุ่มใหม่เข้ามายังภายในดันเจียน ชั้นที่ 1 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 2 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 3 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 4 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 5 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 6 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 7 ถูกพิชิตแล้ว ชั้นที่ 8 ถูกเข้ามาแล้วนั่นไง ฉันปิดประกาศแล้วนะ ท่านราชินีมังกรเรากำลังจะเดินทางไปประจำที่เป้าหมายละจับเขาซักไว้สัก10 นาทีเอาไหม นั่นคือเหตุผลที่นายจะเลิกส่งเขาไปแล้วนะ ขอให้สนุกนะ โย เร็วมาก โทษทีนะ เหมือนเธอกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่สินะ ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันแน่ใจนะว่านายจะบันทึกสติของนายไว้ ใช่ เหมือนปกตินั่นเลย โอเค นายว่าไงล่ะ เวล <laughs> ขำอะไรของนายนะ เอ๊ะ ฉันแค่คิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาอีก เหมือนสมัยก่อนเลย น่าขยะแขยงซะจริง ฮะ ไม่เอาน่า ไม่เห็นจะต้องถอยห่างออกไปขนาดนั้นเลย ฉันหมายถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลิกะ เมื่อวันตอนที่ฉันกลับไป ฉันเห็นรอยเปื้อนที่หน้าของเธอด้วยนะ ฮะ ฉันรู้นะว่าเธอก็เหงาเหมือนกันนั่นแหละ โดยทั่วไปดันเจี้ยนนี้ นายพูดอะไรไร้สาระจริงๆนะ เฮ้ <laughs> ข้างในของดันเจี้ยน เอาละได้นางเอกมาอีกหนึ่ง และด้วยสิ่งนี้ฮาเร็มของฉันก็จะสมบูรณ์แบบ มีทั้งราชินี เอล ราชินี อันดิเนีย และนักรบสาวชัยชนะเป็นของฉัน อย่างเร็วไปนะฉันมีเจ้านายของอัศวินที่เก่งกาจที่สุดในโลกและอีฟิเนีย จอมเวทอสูรเป็นที่เลื่องลือไม่ว่าใครก็อยู่ภายใต้พวกเขา รับนี่ไปซะ เอ๊ะสินบนอะไรเนี่ย นี่พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่หรอนั่นน่ะ เกมของการกลับชาติมาเกิดมาเป็นเกมที่คุณมุ่งไปที่การเกิดใหม่และทำให้ตัวเองแข็งแกร่งที่สุด ใช้ลูกเต๋าในการรวบรวมพันธมิตรและต่อสู้ โอ้ ดูน่าสนุกจัง 3 4 และ 5 นี่มันนรกนี่นะ พันธมิตรของคุณจะทรยศและเนรเทศของคุณออกจากกลุ่ม และพวกเขาก็จะเอาเงินทั้งหมดของคุณไป คุณถูกไล่ออก แล้วทำไมเขาดูมีความสุขล่ะ การได้รับโชคไม่ดีจะทำให้คุณได้รับบัฟการแก้แค้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ คุณจะถูกเนรเทศหรือถูกกดขี่ข่มเหง ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเป็นวิถีชีวิตที่ไม่ดีเอาซะเลยนะ มันก็แค่เกมนะ พอไม่รู้ว่าจะชอบอะไร แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะได้รับประโยชน์จากมัน ฉันหมายถึง ราชินีมังกรที่ทำหน้าตาสดใสนั่นนะ เอ๊ะ นางเอกถูกทำลาย โดยผู้กล้าที่นิสัยไม่ดี โหมดฆาตกรหมู่เปิดใช้งานจะบ้าตายเกมนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วเนี่ย จิน มันก็ดีที่พวกเขาสนุกกันแต่ ไม่เห็นจะเซ็กซี่ตรงไหนเลยฮาบิซัง พวกเขาทั้งคู่ก็อายุ 17 ทั้งคู่แล้วนี่นะ ปกติแล้วควรจะมีความคืบหน้าขึ้นนี่ ถ้าเป็นแบบนี้พวกเขาก็ไม่มีทางคบกันได้หรอกนะ ก็จริง นั่นคือเหตุผลที่ฉันเข้ามา ฉันจะทำให้พวกเขาตกอยู่ในอารมณ์ยังไงล่ะ ในอารมณ์ ฉันครึ่งคนครึ่งนกครึ่งไฮแลนด์ เพลงของเราใครได้ยินเข้า พวกเขาจะปลดปล่อยความปรารถนาของพวกเขาออกมา แล้วฉันจะทำให้สองคนนั้น ลิกา ฉันรู้สึกแปลกๆ พอได้มองหน้าเธอแล้ว ฉันก็รู้สึกเร่าร้อน ฉันด้วย หน้าอกของฉันแน่นมาก เวลได้โปรดเข้ามาใกล้ๆ แล้วโอบกอดฉันแน่นๆที เวล ริกา เวล เป็นความคิดที่อันตรายจริงๆ แต่มันทำให้ฉันเลือดกำเดาไหลได้เลย เธอต่างหากนะที่เป็นตัวอันตราย เอ ฉันเข้าไปได้ไหม มีอะไรหรอวูฟคุง โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะวูฟคุงวูฟคุงฉันอยากดูวันอันแสนหวานของพวกเขาต่อไปพวกเขาจะทำยังไงจะให้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ร่อมหลอกแหลมเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาหรอเราไม่สามารถดูพวกเขาจีบกันได้เหมือนตอนนี้นะพวกนายก็รู้ใช่ไหมล่ะนั่นก็เป็นมุมมองที่ดีถ้าพวกเราบังเอิญมองดูพวกเขาพวกเราก็จะเป็นลูกน้องที่ไม่ได้เรื่องฉันว่าจะรออยู่ตรงนี้นะฉันรู้แต่ว่าฉันต้องการที่จะคอยดูพวกเขาต่อไปแต่ ความรู้สึกที่มีมาตลอด10 ปีแม้ว่าจะต้องบังคับก็ตามฉันก็อยากจะมอบความรักให้กับราชินีมังกรฮาบิซังถ้าเธอคิดแบบนั้นก็เรื่องของเธอถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดอะไรอีกแล้วล่ะแต่ฉันไม่คิดว่าเรื่องลามกเป็นวิธีที่ถูกต้องดังนั้นฉันต้องไปแล้วล่ะวูฟคุงถึงจะเป็นอย่างนั้นฉันก็ต้องการที่จะเห็นฉากที่เต็มไปด้วยความสุขนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพิ่มความต้องการของเธอตอนนี้สินั่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของเธอเลยอย่างกโง่นี่เอาละฉันพร้อมแล้ว เธอจะเล่นกีตาร์หรอจู่ๆฉันก็กังวลขึ้นมามันจะโอเคจริงไหมเนี่ยพวกนายปิดหูของพวกนายซะฉันไม่ต้องการให้ดอกกุหลาบเติบโตที่อื่นหรอกนะตอนนี้คงหยุดไม่ได้แล้วสินะเริ่มแล้วล่ะนะนี่นะจะทำให้พวกเขามีอารมณ์ได้สินะ หัวฉันมันหมุนไปหมดแล้วอ่ะฉันก็ด้วยพวกเขากำลังตอบสนองมันจะได้ผลฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วริกาเวล ฮาบี้ซังกำลังทำอะไรอยู่นะน่ากลัวจังไม่รู้เหมือนกันฝึกร้องเพลงเปล่านั่นสินะเสียงกรีดร้องของฮาบี้มันน่ากลัวมากนานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ยินเสียงแต่ทำไมเธอถึงร้องเพลงอยู่ตรงนั้นล่ะในโลกนี้กึ่งมนุษย์กึ่งนกแบ่งออกเป็น2ประเภท ไฮแลนด์เป็นครึ่งคนครึ่งนกที่มีรูปร่างสวยและเสียงเพลงที่ทำให้ผู้คนหลงใหลและจนคลั่งไฮแลนด์เป็นครึ่งมนุษย์นกมีรูปร่างที่น่ากลัวและเสียงกรีดร้องพวกเขาเป็นนกที่น่ากลัวและชอบทำตามสัญชาตญาณและเธอเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่น่ากลัวฉันคือฮาบี้เธอจะไม่รู้ได้ยังไงเป็นยังไงบ้างไม่ต้องห่วงหรอกทุกอย่างมันล้มเหลวแล้วฮาบี้โง่หุบปากเลยใช่ฉันคิดว่าเราควรจะอยู่ข้างนี้นะฉันจะไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะเอ๊ะเธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่นะมิโลซังกับโคเวล ไม่ใช่นะครับท่านราชินีนี่มันอย่าบอกนะว่าพวกเธอแอบดูฉันตลอดเลยนายไอ้พวกง้างพวกนายต้องตายทั้งเป็นเจตนาฆ่าที่เคยมีมาก่อนเลยนะครับใจเย็นๆเธอริกา ยังไงก็ตามทำไมเราทุกคนไม่มาเล่นด้วยกันล่ะฮะจะได้สนุกขึ้นอีกไงใช่ไหมล่ะลิกาแน่นอนอยู่แล้วเราควรเล่นไหมเราควรจะไปเล่นด้วยไหมหรือเราควรจะปล่อยให้พวกเธออยู่คนเดียวกันดีนั่นสินะมันน่าจะแออัดไปหน่อยนะถ้าเล่นกัน6คนเพราะมิโนซังตัวใหญ่ซะด้วยสิหยุดเลยนะพวกเขาเข้ากันได้ดีจริงๆเขากอดกันอีกแล้วคนเยอะไปเล่นกันเถอะว่าไงนะเร็วเข้าเร็วเข้ารีบเดินไปสิท่านราชินีมังกรจะจนมุมแล้วเลิกผลักกันได้แล้วนะ ตาเธอแล้วล่ะฮาบี้เกิดเป็นลูกสาวของวายร้ายและถูกขับไล่ไปยังเกาะร้างที่เต็มไปด้วยกอบบินมันไม่อึดอัดไปหน่อยหรอนั่นน่ะเฮ้ยเวลนายกำลังเบียดฉันนะก็ช่วยไม่ได้หรอกนะก็เพราะว่าคนมันเยอะเกินไปนะมันก็ดีอยู่นะแต่พวกแกควรจะเช็ดไอ้คราบสกปรกที่อยู่บนหน้าออกนะนี่สินะคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉันขอแนะนำหนังสือเรื่องนี้เลยนายเอาไปทั้งชุดเล่ม9เลยก็ได้นะฉันให้ยืมเพราะฉันรู้ดีว่ามันจะค้างคาแล้วฉันก็ไม่อยากจะเห็นนายวิ่งร้องห่มร้องไห้มาขออีกเล่มต่อไปด้วยล่ะฟังดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะอ่านมันด้วยล่ะครับครับเข้าใจแล้วไปก่อนนะ เป็นวันที่ดีเลิศอีกวันหนึ่งเลยนะเจ้าคะโอ้ท่านหญิง <sighs> ตอนที่4เพื่อสมัยเด็กเป็นกังวลจู่ๆก็เป็นอะไรไปอีกละขอรับ ฉันคิดว่าเมื่อกี้ฉันยัดเยียดให้เขามากไปหรือเปล่านะบางทีเขาอาจจะรำคาญที่ฉันให้ยืมไปทั้งหมดที่เดียวก็ได้นะฉันอยากจะรู้ว่าเขาจะยอมอ่านมันหรือเปล่านะนายท่านขี้กังวลเกินไปแล้วน่ารักสุดๆไปเลยนายหญิงอุตส่าห์แนะนำให้ทั้งทีคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งครับก็ใช่แต่สรุปสั้นๆก็คืออยากรู้ว่าเวลคุงอ่านมันหรือเปล่าใช่ไหมล่ะคะสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือการอยู่ด้วยกันตลอดเวลาให้ได้เจ้าค่ะทางออกคือต้องแต่งอะ อยากรู้จังเลยนายท่านกรณีเช่นนี้ข้ามีของที่อาจจะพอช่วยท่านได้ กระจกเวทมนต์พิเศษชนิด LED ขนาด 32 นิ้วขอรับแต่ ข้าคิดไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งจะต้องเกิดเรื่องเหตุการณ์ใดนี้ขึ้นข้าเลยสร้างมันขึ้นมาเตรียมไว้จากชิ้นส่วนในดันเจียนออกคุงรับผิดชอบงานกับดักในดันเจียนสิ่งนี้สามารถติดตามดูเวลได้แบบเรียลไทม์โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว นอกจากนี้ยังบันทึกภาพได้ด้วยนะขอรับบันทึกภาพคืออะไรอ่ะเอ๊ะเวลคุงมันไม่ใช่แค่คริสตัลธรรมดาหรอกหรอเท่านี้นายท่านหญิงก็สามารถดูเวลว่ากำลังทำอะไรอยู่ได้แล้วล่ะครับจะดีหรอฉันรู้สึกละอายใจที่ต้องไปแอบส่องชีวิตส่วนตัวของคนอื่นไม่เหมือนกับพวกนายถึงจะพูดอย่างนั้นแกกจบแล้วตึกตักตึกตักสนุกผิดคาดแฮะเซนส์ในการเลือกหนังสือของเรียวกะไม่เร็วเลยดึกขนาดนี้แล้วหรอเนี่ยต้องรีบเข้านอนแล้ววันต่อมาหนังสือของเรียวกะสนุกดีนะวันนี้ฉันจะมาอ่านต่อนะเอ๊ะเห็นไหมฉันบอกนายแล้วดีจังเลยเท่านี้ก็แก้ปัญหาของนายหญิงก็ได้รับการแก้ไขแล้วเยี่ยมมากออกคุงยังไงก็ตามเถอะนายช่วยเอากระจกนั่นมาให้ฉันสักบานจะได้ไหมวันนี้เราเล่นอะไรกันดีล่ะเล่นโยนห่วงที่ชั้นบนกันเถอะไม่ได้เจ้านี่มีแค่อันเดียวอีกอย่างข้ามั่นใจว่าเธอต้องเอาไปทำเรื่องชั่วๆแน่นอนเลยยายนกบ้าไม่นะข้าก็แค่จะเอาไปส่องห้องอาบน้ำเท่านั้นเองไม่ได้เฟ้ยเราเจอกันนะ ฟึบนั่งชิดติดหน้าจอ <laughs> ฮ่าฮ่าเวลกำลังอัดเพลงอยู่สินะ ซื้อทำไมอ่ะแต่ผักซื้อเนื้อด้วยสิ3 วันต่อมายำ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 กลายเป็น stalker อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่นายหญิงท่านกำลังทำอะไรอยู่ขอรับหนวกหูพวกนายออกไปให้พ้นซะ ถึงว่าทำไมช่วงหลังนี้นายหญิงถึงทำตัวแปลกๆ ที่แท้ท่านก็แอบดูเวลคุงอยู่ตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะ เปล่านะ ฉันก็แค่สงสัยนิดหน่อยนะ เขาอาจจะปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ไว้ ปกติเวลไม่ค่อยพูดถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาเท่าไหร่ เป็นไปได้ว่าเขากำลังอาจจะไปมีเพื่อนใหม่ แล้วก็กำลังสนุกอยู่ด้วยกันอยู่ก็ได้ ฉันเลยสอดส่องดูเขาให้แน่ใจตลอด 3 วันที่ผ่านมา แต่นอกจากมาที่นี่ฉันก็ไม่เห็นเขาสนิทกับใครเป็นพิเศษเลย ฉันเลยคิดต่อว่าบางทีตอนเขาหลับเขาอาจจะละเมอบ่นถึงฉันออกมาก็ได้ เป็นประเภทที่ถ้ายังไม่หายสงสัยแล้วจะไม่ยอมหยุดสินะเจ้าคะ สุดโต่งเกินไปแล้ว ถ้าไม่เชื่อดูนี่สิ เวลดูไม่ค่อยสดใสเหมือนกังวลอะไรอยู่ จะเพราะเมื่อวานอ่านหนังสือจนดึกจนทำให้นอนไม่พอ หน้าเลยดูหมองก็คงจะไม่ใช่ ลองปิดจอแล้วไปส่องกระจกดูสิ ขอรับท่านจะเจอคนหนึ่ง โอ้ นั่นเวลที่มาใหม่ ใช่ไหม หน้าตาดูไม่ดีเลยนะ ถ้ามีปัญหาอะไรมาปรึกษาพวกฉันได้นะ โอ้ ไงพวกใครนะนักผจญภัยของกิลครับ ผมเคยตบพวกเขาร่วงหลายครั้งแล้ว เพื่อนสมัยเด็กของฉันดูไม่ค่อยสดใสนะ ตอนที่เจอกันเมื่อวานก็เห็นรอยช้ำตรงใต้ตาด้วย เธออาจจะมีปัญหาทำให้นอนไม่หลับก็ได้ เป็นห่วงเรื่องเดียวกันด้วยละได้เวลาตื่นเต้นอีกแล้วเลิศสุดๆ แหมเวลแล้วก็ฉันไม่เป็นอะไรสักหน่อย เป็นห่วงกันเกินไปแล้ว ท่านเยงงั้นเหรอ ฟังดูน่าเป็นห่วงนะจริงๆนะ เวลคุงเพื่อนสมัยเด็กคนนั้นผู้หญิงใช่ไหม เออใช่ เอาจริงๆนะ ฉันคิดมาโดยตลอดเลยว่าเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นเพศตรงข้ามมีอยู่แค่ในจินตนาการเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยหมอนี่เป็นอะไรของมันน่ะ ขอเจอสักครั้งเถอะ ครั้งหน้าพาฉันไปแนะนำเธอหน่อยได้ไหม ฉันไม่เคยเห็นเพื่อนสมัยเด็กมาก่อนเลย เอ๊ะ ชื่อฝันไปเถอะไอ้กวก คิดว่าข้าจะยอมให้ขยะอย่างแกมาเข้าใกล้นายหญิงของเรานะ ถ้ากล้าก็เข้ามาซะ ข้าจะกระทืบเองให้แตกเป็นเสี่ยงๆเลยคอยดู ไอ้หน้าหม้อ คุณมิโนทอร์ใจเย็นๆก่อนครับ เจ้าวัวจินตนาการไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย เรื่องนั้นคงทำไม่ได้หรอก ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใช่เลย เยี่ยมมากแล้วว้า <laughs> มิโนทอร์โนโหทำไมล่ะ ขอแค่เจอแบบผ่านๆก็ได้ เลยนายกำลังรบกวนคนใหม่อยู่นะ รู้ไหม ขอโทษด้วยนะเวล หมอนี่อับโชคเรื่องสาวๆ จึงทำให้ชีวิตมีมลทินนะ ต้องพูดถึงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว ถึงเราจะทำได้สบายก็เถอะ แต่จะให้พวกรุ่นพี่ไปชั้นล่างสุดก็ยังคงไม่ไหว มอนสเตอร์รองบอสสุดโหดชั้นล่างสุด ทำได้เยี่ยมมาก เวลคุง นายช่วยปกป้องท่านหญิงจากพวกคนชั่วได้ ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆ มานั่งกังวลอยู่ตรงนี้มันคงไม่ช่วยอะไรหรอก ฉันคิดว่านายควรเข้าไปพูดคุยกับเธอตรงๆ น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ให้ดีกว่านะ ฉันเองก็ควรต้องหยุดแอบดู แล้วหันมาพูดคุยให้ถูกต้องเหมือนกัน ผมก็คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ โอ้โห ข้าเกือบที่จะทำให้นายหญิงกลายเป็น stalker แล้ว ไม่ละข้าว่าเมื่อกี้ก็เป็นไปแล้วนะ ฉันไม่ใช่ stalker ซะหน่อยนะยะ ฉันแค่อยากจะรู้อยากเห็นเรื่องของเขาเท่านั้นเอง โชคยังดีนะครับเนี่ยที่คริสตัลนี้อีกฝ่ายมองไม่เห็นเราฮึนั่นอะไรนะ รู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองอยู่เลยวะเขารู้ตัวแล้ว คงจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญละมั้ง ช่วงนี้รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่นั่นเขารู้สึกได้ชัดเจนเลยไม่ใช่หรือไงอ๋อคุงบ้านะ เครื่องนี้มันใช้พลังเวทเล็กน้อยเพื่อส่งสัญญาณภาพแต่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะประสาทสัมผัสของเวลคุงน่ะไม่ได้หรอกนะ เขาเข้าออกที่นี่อยู่หลายปี บางทีจมูกของเขาอาจจะดีกว่าผมแล้วก็ได้จ้อง ปิดผนึกถาวร ผลงานของข้า โอ้ ไม่เป็นอะไรนะ ฉันรู้สึกเหมือนเวลกำลังมองมาที่ฉันไม่ไหวเลย น่ารัก เธอกังวลว่าฉันจะอ่านหรือเปล่างั้นเหรอ ถ้าไม่ชอบฉันคงปฏิเสธไปตั้งแต่แรกแล้ว งั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ากังวลจนทำให้นอนไม่หลับนะ เปล่าๆฉันแค่อ่านหนังสือดึกนะ โอ้ เหมือนกันเลย